ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับท่านผู้ฟังลงทุนศาสตร์ PODCAST ทุกคนวันนี้ผมมีช่วงพักชมสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังตอนนี้ลงทุนศาสตร์เปิด พรีออเดอร์ หนังสือหุ้นเล่มใหม่นะครับชื่อว่า Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวเป็นหนังสือสอนลงทุนหุ้นเล่มแรกในชีวิตของลงทุนศาสตร์นะครับความหนา สี่ร้อยหกสิบ หน้ากลั่นกรองมาจากประสบการณ์การลงทุนเกือบ สิบ ปีของผมนะครับคอนเซปต์คืออ่านเล่มนี้เล่มเดียวจบรู้เรื่องลงทุนได้นะครับมีเนื้อหาอัดแน่นแล้วก็คัดมาเฉพาะแต่สิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อการลงทุนเท่านั้นนะครับ หนังสือสามารถ พรีออเดอร์ นะครับได้ที่ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท โค นะครับหรือว่า หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท ซี โอ เป็นเว็บไซต์กดเข้าไปสั่งซื้อได้โดยตรงเลยนะครับหรือเข้าที่เว็บไซต์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing นะครับเป็นเพจสำนักพิมพ์นะก็เข้าไปดูที่โพสต์ปักหมุดด้านบนนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่หน้าเพจของลงทุนศาสตร์เองก็ได้นะครับตรง cover photo ด้านบนนะครับจะมีรายละเอียดอยู่นะครับพรีออเดอร์ตอนนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับปกอ่อนราคาห้าร้อยบาทปกแข็งราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีครับหนังสือเป็น Limited Edition ที่หน้าปกนะครับพิมพ์มาเฉพาะพรีออเดอร์เท่านั้นไม่มีอีกแล้วนะครับได้โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นและที่พิเศษที่สุดนะครับคือจะได้เข้าชมวิดีโอสอนวิเคราะห์หุ้นและจัดพอร์ตโฟลิโอความยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับที่เป็นความรู้ต่อยอดมาจากเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ฟรีนะครับมูลค่าห้าร้อยบาทได้ฟรีกันทุกคนที่สั่งซื้อหนังสือเลยนะครับดังนั้นใครสนใจอยากจะได้ความรู้ด้านการลงทุนไปใช้ในตลาดหุ้นใครลงทุนมาแล้วยังงงยังสับสนอยากได้การจัดเรียงความรู้ที่เป็นระบบหรือว่าใครอยากจะสนับสนุนลงทุนศาสตร์นะครับก็สามารถเข้าไปพรีออเดอร์หนังสือเล่มนี้ได้เลย Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวโดยลงทุนศาสตร์ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับก็หัวข้อในวันนี้อาจจะเป็นหัวข้อที่อืมพูดอะไรดีอะผมว่ามันมีประโยชน์อะเออแต่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักมาก่อนนะครับหรือว่าไม่ค่อยได้สนใจนะครับวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ชื่อว่า quality of earning นะครับหรือว่าคุณภาพของกำไรนะครับ Quality of Earning หรือคุณภาพของกำไรเนี่ยจริงๆเป็นศัพท์เฉพาะในเชิงการบัญชีนะครับโดยเฉพาะการวิเคราะห์งบการเงินนะครับเนื่องจากตัว Quality of Earning เนี่ยนะครับเป็นสูตรเลยนะครับ Quality of Earning หรือว่าเราจะใช้ตัวย่อว่า คิว อี นะครับ คิว อี เท่ากับ ซี เอฟ โอ หารด้วย Net Profit นะครับ ซี เอฟ โอ ก็คือกระแสเงินสดที่ได้จากการดำเนินกิจการนะครับ ส่วน net profit ก็คือกำไรสุทธินะครับ ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราเปิดงบการเงินนะครับของบริษัทหนึ่งขึ้นมานะ แล้วก็เราจะอยากจะหาตัว quality of earning ใช่ไหมครับ คุณภาพของกำไร เราก็เปิดไปที่หน้ากระแสเงินสดก่อนนะครับ แล้วก็ดูงบกระแสเงินสด ดู ซี เอฟ โอ ครับ กระแสเงินสดที่ได้มาจากการดำเนินกิจการนะครับก็สมมุติว่าบริษัทหนึ่งเนอะสมมติได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ ต่อไปเราก็ไปเปิดดูที่หน้างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ ดูกำไรสุทธินะครับ สมมติว่าได้หนึ่งร้อยล้านนะครับ ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบมาหารหนึ่งร้อยนะครับ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็จะเรียกว่า quality of earning นะครับ หรือว่าคุณภาพของกำไร ซึ่ง ถามว่าตัวเลขเหมาะสมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเคยจะร่ำเรียนมาเนี่ยเขาก็ให้กันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับ คือหมายถึงว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยไม่ควรจะน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเราดู quality of earning ไปทำไมนะครับ แล้วมันหมายความว่าอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวกำไรนะครับกำไรสุทธิเนี่ยกำไรเนี่ยนะครับในเชิงบัญชีนะในเชิงบัญชีเนี่ยไม่ได้แปลว่าเงินสดนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนที่ลงทุนมานานหลายคนคงทราบดีแหละ แต่มือใหม่อาจจะยังงงว่าอ้าวกำไรไม่ใช่เงินสดหรอครับกำไรไม่ใช่เงินสดครับกำไรเท่ากับรายได้ลบด้วยค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะไม่มีเงินสดเข้ามาจริงๆก็ได้นะครับกรณีที่ง่ายที่สุดเลยครับ สมมติเราขายเงินเชื่อครับ ขายเงินเชื่อไปหนึ่งร้อยบาทนะ สมมติว่ารายได้เนี่ยนะครับในเชิงบัญชีเนี่ยเราจะรับรู้รายได้ก็ต่อเมื่อเราโอนความเสี่ยงในสินสินค้าและบริการไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ คือส่งมอบสินค้าและบริการแล้ว รับรู้รายได้ทันทีครับ เราไม่ได้สนใจลูกค้าว่าจะจ่ายเงินหรือเปล่านะครับ เมื่อไหร่ที่โอนความเสี่ยงปุ๊บ เรานับรู้เป็นรายได้ทันทีเลย ดังนั้นตัวรายได้เนี่ยจะเข้ามาที่งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จแล้วนะครับแต่สมมุติว่าลูกค้าไม่จ่ายเงินเลยนะครับ เราก็จะรับรู้เป็นรายได้นะครับ แต่เงินไม่เข้าเข้าเป็นอะไรครับ เข้าเป็นลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้การค้านะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็นำมาหักออกเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าค่าค่าใช้จ่ายเป็นเงินสดนะครับ ก็คือต้องจ่ายออกไปจริงๆนะครับ ค่าวัตถุดิบอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็เอารายได้ลบด้วยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเท่ากับกำไรอ่าบริษัทนี้ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก็จะมีกำไรเนาะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะมีเงินสดเข้ามา เพราะว่าถ้าเราขายเป็นเงินเชื่อหมดเลยนะครับ แต่ต้นทุนนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยจ่ายเป็นเงินสดนะครับแน่นอนว่าเงินสดจะต้องขาดมือหรือเงินสดจะต้องหายไปจากบริษัทนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วในเชิงธุรกิจเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งนั้นแปลว่ากระแสเงินสดเราจะขาดมือนะหมายถึงว่ายิ่งขายดีเงินสดยิ่งน้อยลงเพราะว่าเงินไปหมุนอยู่กับลูกหนี้มากขึ้นนะครับมันก็อาจจะต้องเกิดการกู้หนี้ยืมสินมาใช้ในการหมุนนะครับ working capital ที่เราเคยได้ยินกันก็คือกู้หนี้มาใช้ในการหมุนกิจการนะครับหรือว่าจริงๆอาจจะเป็นการ fraud ก็ได้นะครับหรือว่าการทุจริตก็ได้นะผู้ผู้บริหารอาจจะทำบัญชีปลอมก็ได้นะครับก็คืออาจจะแกล้งคือได้เงินขึ้นมาจริงๆแล้วแหละแต่ก็ขี้โกงนะครับก็มาลงว่าเป็นลูกหนี้นะครับแล้วก็เอาเงินสดเชิดไปแล้วก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยในเชิงความเป็นจริงเนี่ยการทำธุรกิจควรจะมีเงินสดเข้ามานะครับโอเคแหละในช่วงที่มันมีการขยายธุรกิจมากๆหรือด้วยเหตุผลบางอย่างเราอาจจะพอรับได้ที่มันมีเงินสดเข้ามาน้อยกว่าที่ควรจะเป็นแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันควรจะเป็นเงินสดเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อที่จะเป็นการการันตีว่าธุรกิจจะดำเนินต่อไปได้เนาะถ้ามีแต่เงินเชื่อมันมันมันไม่มีเงินไปจ่ายพนักงานไม่มีเงินไปจ่ายภาษีไม่มีเงินไปจ่ายค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมันก็จะไปต่อไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราดูตัวเลขเนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ ซี เอฟ โอ เนอะกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานว่ามันมีเงินสดเข้ามาจริงๆในธุรกิจหรือเปล่านะครับเพียงแต่เวลาเราดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ซี เอฟ โอ เนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่ไม่แย่จนเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นบวกนะครับพอมันเป็นบวกเนี่ยมันกลับมาตัดสินไม่ได้อีกแล้วว่าเฮ้ยแล้วบวกเท่าไหร่ถึงจะดีล่ะใช่ไหมบางบริษัทเป็นบวกแต่บวกนิดเดียวแบบว่าทำธุรกิจรายได้หมื่นล้านสมมติกระแสเงินสดจากกิจการดำเนินงานสิบล้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะแต่มันก็เป็นบวกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า ซี เอฟ โอ นะครับหารด้วย net profit เท่ากับ quality of earning เนี่ยมาช่วยดูนะครับว่าจริงๆแล้วกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานเนี่ยดีหรือไม่ดีมากหรือน้อยยังไงเนี่ยต้องเปรียบเทียบกับ net profit หรือกำไรสุทธิครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้ว quality of earning เนี่ยควรจะมากกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำทำธุรกิจเนี่ยมันควรจะได้เงินสดมามากกว่ากำไรสุทธิโดยทั่วๆไปนะอ้าวถามว่าถามว่าทำไมเพราะอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้นทุนจำนวนมากที่เราเผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยมันมาจาก ค่าเสื่อมราคานะครับหรือ depreciation นะครับคราวนี้เนี่ยพอเป็นค่าเสื่อมราคาเนี่ยแปลว่าจริงๆเราจ่ายเงินซื้อสินทรัพย์ไปหมดแล้วนะครับเพียงแต่เวลารับรู้ในเชิงรายได้เนี่ยเอ้ยรับรู้ในเชิงค่าใช้จ่ายเนี่ยเราไม่ได้รับรู้เป็นก้อนเดียวนะครับเราทยอยตัดเป็นค่าเสื่อมราคาไปนะครับดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายก็จริงแต่เราไม่ได้จ่ายเงินสดออกไปแล้วนะครับดังนั้นธุรกิจเนี่ยธุรกิจจำนวนมากจำนวนทั้งหลายทั้งแหล่ในโลกนี้นะครับส่วนใหญ่ต้นทุนมันก็ต้องมีที่เป็นค่าเสื่อมราคาทั้งนั้นแหละนะครับดังนั้นไม่ว่าจะทำธุรกิจยังไงเนี่ยตามหลักแล้ว ซี เอฟ โอ เนี่ยมันก็ควรจะมากกว่า net profit นะครับโดยทั่วๆไปนะโดยทั่วๆไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าจริงๆ quality of earning ควรจะมากกว่า หนึ่งจุดห้า ถ้าเราเปิดปุ๊บดูงบการเงินแล้ว quality of earning มากกว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันมันเอาง่ายๆว่ามันเป็นแบบ rule of thumb อ่ะมันสบายใจได้คร่าวๆว่าเฮ้ยหุ้นนี้เนี่ยน่าจะโอเคคือทำงานแล้วได้เงินนะครับไม่น่าจะมี underlying ที่เป็นข้อสำคัญเช่นมีการทุจริตไหมมีการขาดแคลนเงินสดไหมธุรกิจกำลังจะไปต่อไม่ได้หรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราดูนะครับถ้ามันเกิน หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันก็จะเป็น checklist ง่ายๆว่าโอเคผ่านนะเราอาจจะไม่ต้องลงไปแกะกระแสเงินสดดูอย่างละเอียดก็ได้นะอันนี้ในวงเล็บเนอะถ้าเราไม่ได้สงสัยอะไรเป็นพิเศษแล้วก็มองว่าจุดนี้ไม่ได้เป็นปัญหาของธุรกิจแต่ถ้าสมมติว่ามันน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า อันนี้ต้องกลับไปดูแล้วแหละว่าเฮ้ยทำไมมันน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เช่นอย่างบางบริษัทเนี่ยเขากำลังขยายธุรกิจหนักมากเลยนะครับส่งของเข้าไป ตาม modern trade นะครับทำให้มันมันแบบเหมือนรับรู้เป็นรายได้ก็จริงแต่มันเป็นเงินเชื่อซะเยอะอะไรเงี้ยก็รับได้ปะล่ะรับได้ถ้ามันมีเหตุผลรองรับเพียงพอนะครับหรือว่าบางธุรกิจขายเป็นเงินเชื่อเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปแกะไปดูลักษณะธุรกิจคือสุดท้ายแล้วมันไม่มี absolutely ถูกหรือ absolutely ผิดอ่ะมันมีแค่เหตุผลที่ได้รับจากการวิเคราะห์งบเรารับได้หรือเปล่าเช่นทำไมมันถึงเงินสดน้อยเช่นทำไมมันถึงเงินสดมากเป็นต้นเออแล้วเราต้องมาวิเคราะห์เองว่าเหตุผลแบบนี้เรารับได้ไหมรับได้ได้แบบไหนคือดีเลยนะเราก็อาจจะยอมซื้อที่มูลค่าที่แพงหน่อยสมมตินะแต่ถ้ามันแย่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นว่าอีต้องทิ้งหุ้นนี้จากตะกร้าแต่มันก็อาจจะอ่ะเวลาประเมินมูลค่าเราก็ discount ลงมาหน่อยมีส่วนเผื่อความปลอดภัยเยอะๆสำหรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาใครจะดูหุ้นนะหรือว่าวิเคราะห์หุ้นง่ายๆดูเรื่องกระแสเงินสดนะครับเราก็คงจะเคยเรียนมาว่า ซี เอฟ โอ นะครับ ซี เอฟ ไอ ซี เอฟ เอฟ นะครับต้องเป็นบวกลบๆเนาะนะครับก็แนะนำว่าต่อไปลองดู quality of earning ประกอบด้วยเพราะว่าอาจเป็นบวกเนี่ยอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วมันอาจจะเป็นบวกแต่มันอาจจะบวกน้อยมากก็ได้นะครับดังนั้นต้องไปดูว่า quality of earning เท่าไหร่นะครับ ซี เอฟ โอ หารด้วย net profit นะครับควรจะมากกว่า หนึ่งจุดห้า นะถ้ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ส่วนใหญ่ผมจะปล่อยผ่านไม่ได้อ่านละเอียดแล้วถ้ามันน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมื่อไหร่ต้องแกะแล้วว่ามันเกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าทุกคนคงจะได้ไอเดียว่าเฮ้ย quality of earning คืออะไรและนำไปใช้ในการสแกนหุ้นหาหุ้นหรือว่าวิเคราะห์หุ้นอย่างไรได้บ้างนะครับก็สุดท้ายนี้ฝากเป็นเกร็ดละกันว่าจริงๆเนี่ยเอ่องบการเงินมันใหญ่มากนะเปรียบเสมือนเหมือนดูลูกโลกทั้งใบอ่ะเออเรากำลังมองลูกโลกทั้งใบอย่างเงี้ยเราคงไม่ได้นั่งอ่านทีละประเทศอ่านทีละทวีปโดยละเอียดเนาะเราหา fault นะครับหรือว่าจุดบกพร่องจุดต้องสงสัยแล้วไปแกะให้ละเอียดหรือว่าจุดที่มันดีจุดที่มันเป็น rising star แล้วไปแกะโดยละเอียดเนาะแต่เราไม่ได้มานั่งทำงานแบบนั่งอ่านไปบรรทัดที่หนึ่งถึง สามพัน แบบนี้มันช้าแล้วมันก็ไม่ไปไหนนะครับก็พยายามดูจุดสำคัญสัญลักษณ์ที่เป็น red flag หรือว่าสัญลักษณ์ที่เป็น rising star ที่ทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยอันไหนมันคือโอกาสอันไหนมันคือความเสี่ยงในการลงทุนนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เห็นภาพธุรกิจมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST